ສະບາຍດີເນາະ ມື້ນີ້ມາພົບກັບນິດຕ້າພາກິນເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍຊິມາຊື້ແນວກິນເນາະ
ໄປເຮັດໃຫ້ບ່າວເຮົາໜ້ອຍເຮັດໃຫ້
ໄປໃຫ້ບ່າວຫຳນ້ອຍເຮັດໃຫ້ເນາະ.
ກິນຢູ່ເຮືອນ
ໄປກິນຢູ່ເຮືອນເນາະ.
ມາພ້ອມຄອບຄົວເລີຍ.
ມາພ້ອມຄອບຄົວ.
ຕອນເຊົ້າບໍ່ທັນໄດ້ອາບນ້ຳເລີຍເດ້.
ໂລໜຶ່ງ.
ມາຕະຫຼາດໃກ້ໆເຮືອນນີ້ເນາະ.
ນີ້ບໍ່ກະປິ
ກະປິ
ຫົວສີໄຄໄປຕົ້ມໃສ່
ຊື້ໃໝ່
ກັນຄາວ.
ວັນດາ ໂຫ ວັນດາກະຊື້ເກືອມາ ຢ່າ.
ເຮັດນ້ຳຊຸບໃສ່ເກືອໝາ.
ໄດ້ໃສ່ເນາະ ໄດ້ໃສ່ແລ້ວກະເຄື່ອງໃນ
ໃສ່ຜັກ ຜັກຕົ້ມ.
ເອະ ນານ ເຈັບມັນດື້ວັນດາ ລົງແມ.
ໄປແມ່ເນາະ.
ສະບາຍດີແດ່ ສະບາຍດີດີໆນະ.
ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີເດີ. ແປັບໜຶ່ງເດີ ນີ້ຊື້ນ້ຳມັນເລີຍນີ້.
ຊື້ທຸກໄງບໍ່ແມ່?
ເບິ່ງ ຍ່າງໄປວັນດາ ເອົາໄຂ່ແຕ່ໜຶ່ງ ກະປິອັນໜຶ່ງ.
ສິງ.
ໂອ້ ວັນດາຄືແມ່ຄ້າເລີຍ ເອີ ນິຕາຄືແມ່ຄ້າເລີຍ.
ມາເດີ ມາຊື້ເດີ ມາເດີ.
ຕາເອົາໝີ່ຕອນໃນສອງຫໍ່ ແມ່ຊິຂົ້ວໃຫ້ກິນ.
ມີອະໄລ?
ໝີ່ໄວໆ.
ມີໄວໆ ບໍ່ເຈົ້າ.
ແມ່ຊິຂົ້ວໃຫ້ກິນ ປະເພດ
ມັນເອົາບໍ່ໄດ້ເຈົ້າ ເອົາຈັ່ງໃດ?
ຜັກເດ້. ເອົາຜັກຫຍັງແດ່?
ໃສ່ຫົວສີໄຄ ໝາກພິກ ມີບໍ່ໝາກພິກ?
ໝາກພິກເຮົາມີຢູ່.
ຮະ?
ໝາກພິກມີຢູ່.
ເຜັດດິບນະ?
ບໍ່ ມີແຕ່ພິກສຸກ.
ເອົາເຮັດຫຍັງນີ້?
ຮອດດອກໃນຖົງໜຶ່ງ.
ນີ້ ສາຍໄຟຈ້ະ.
ຕອນນີ້ບໍ່ທັນມີໃຜອາບ ພັກກໍຕື່ນ.
ມີແຕ່ວັນດາ.
ບ່າວຄຳນ້ອຍໄປມ້ຽນເຮືອນໃຫ້ມື້ນີ້.
ໂອ້ຍ ໜັກຈັ່ງຊີ້ລະ ຄືຢ່າງ ສາຍໄຟເລັກຢູ່. ເອົາຫຍັງ ເອົາຫຍັງ?
มันบ่ได้แม่นแนวหลิ้น
เพิ่นอยากได้หยัง
แล้วก็แม่
เออ
ไปเอาปืนก่อนปะ เลือดไปก่อน
ตอนนี้เราก็เตรียมวัตถุดิบมาเลยเนาะแต่ว่าเรา
ได้หยังแหน่ไปตลาด
นี่เนาะเราก็ได้ฮอทดอกแล้วก็มักเล่นแล้วก็น้ำมันแล้วก็ กระป๋อกกะปิมักหอกมักฮุง ฮอตของฮอสิไข่
น้ำก้อนเป๊ปซี่
แล้วก็
ใบกะเพรา
ใบกะเพราแล้วก็มักพริกมักนาว
ยังนี่
มักพริกมักนาวไข่
ไข่
แล้วก็มักโม่
หมักโม่แล้วก็พอวิกไปเอาหยัง
พอบิ๊กไปเอา แนวเนี่ยก็
เครื่องในที่ลืมนะเฮาลืม
เครื่องในที่ลืมเนาะ
คะแนนดอกตลาดไกลๆ
แม่แล้วตลาดอยู่แถวนี้
บัดนี้เราก็สิมาเฮ็ดเนาะค่ะสิมาเฮ็ด ลวกไส้ แล้วก็
เขาสิมาเฮ็ดลวกใส่
จ้ำแจ่ว
โฮอนด้า ฮอนด้ากำลัง จักหน่อยพอวิกมาฮอดเนาะเขาก็สิเฮ็ดอิหยังให้เบิ่งเนาะ
เอาอันนั้นเอาเป๊ปซี่ออกให้ทำหน่อยกินแหน่
เป๊ปซี่วะ
นี่เออ แล้วมีเลยเด้เจ้าออก
เออเนาะ
ต้มยัง
อ้าวก็เห็นอยู่ว่าไปซื้อใส่
ก็เว้าติ
โอ้
มันบ่มีแนวเว้าก็เว้า
ต้มใส่เครื่องใน
เฮ็ดไหม เฮ็ดแจ่วไหม
จีมักฟิก
เจ้าสิจะเฮ็ดแซ่บ
บ่จีก็ได้
บ่จีก็ได้บ่ นี่ตาเฮ็ดหยังตา
โอ้ ปากเขาจะ
ปอกฮอทดอก เบิ่งออกมีดว่าที่มันสิเห็น
มันสู้มาตั้งแต่ ขี้เหล้าเมายาเป็นขี้ดำ
เออ
ความหูก็ซ้ำหางหนึ่ง
สิเฮ็ดอ่ะเนาะ
แจ่วกะปิ
แจ่วกะปิ น้ำพริกกะปิ แจ่วกินกับใส่ พอเพิ่นเฮ็ดแซ่บจะย่อไปไว้พุ่นแหน่ น้ำมันตก เที่ยวหน้าขอสิตำบักหุ่ง ให้เอื้อยแก้ให้ ให้เอื้อยแก้ให้แม่ค้าอยู่ ใส่หมักพริก
สารมันคือหยังแต่ว่า
สากใหญ่ สากหน่อยคือนี้รู้สึกว่ามีอยู่ ผักเทียมเด้
ยังวะวันขี่นี่
แล้วก็ต้มใส่ ให้เอื้อยแกะให้ไว้
อ่ะ
อ่ะ เฮ็ดจะได้ก่อน
มันก็ได้ยากเลยนะ
ตำเนาะ ง่ายๆเลยค่ะยับออกจากอันนี้แล้วมันสิจับอยู่ สีหอนบ่หอน
เนี่ย
แล้ว แล้วก็ใส่กะปิก็เท่านี้นี่ อีสบายง่ายแท้ ทำหน่อยอีเนาะเอิ้นเข้ามาก็บ่เข้า ว่าเฮ็ดง่ายขนาด แจ่วกะปิ
จะไม่ยากอะไร
น้ำตาล เดี๋ยวขอ สิแล้วแล้วบ่นี่ขอยสิตำเลยได้มาหุงซะ สิตำมาหุงก่อนเนาะเพราะขั้นตอนตำมาหุงบ่ได้ถ่ายดอกเพราะว่าถ่ายเรื่อยๆ เจ้อ พอคั่วเนาะมื้อนี้ ซอยๆแล้วก็ใส่
ยาน
ยัด
สุกบ่วะ
แจ่วเป็นตาแซ่บเว้ย สุก
กินข้าวหำน้อย
มาหำน้อยมากินข้าว
คนมันจากเมื่อเลยเว้ย
กินข้าวก่อนมาอีกจังซะมาก็อยากเมื่อ
มันสิกล้าบ่กินข้าวขนาดเขามันยังบ่กล้าเข้ามา
มันยากอีสัง ข้าวมื้อนะ มันยากหยัง
อ้ายบ่แม่นย้านดอกกินข้าวติว่าสิ
อ้ายอีสัง มันสิปะหำเนาะ
เอาใส่จานนี่ ข้าวเช้าเลยนี่อาหารเช้า
ว้าย ตก
ตกกะยาให้อีทิพย์ ตอนนี้ก็แล้วพี่พอเอิ้นทำหน่อยทำหน่อยแต่ว่าไปอาบก่อน
เมนูมีสองอย่างตำมักรุ่ง แล้วก็ลวกใส่ มาแม่ฝน
กิน
หมูหน่อย หมูหน่อยก็บ่กินน้ำ
กูกินตอนไหนวะ
แซ่บบ่ นี่แซ่บบ่ พอตำเทื่อเดียวแล้วก็บ่ได้ปรุง
ฮอนด้าจะบังเบิดหันฮอนด้า
กัดแต่บ่ได้คือบ่เอา นี่เอาอันนี้บ่ เนี่ย
โอ้
เอา น้องอายน้องพากินนะ น้องอายน้องพากินตำบักหุ่งกับกินไส้หมูเครื่องใน
หมูบ่กินเนาะ
เครื่องในหมู
เขินบ่จัก
เขินบ่จัก บ่เขินดอก ลาวก็ถ่ายคลิปคือกัน ลาวก็เป็นยูทูบเบอร์คือกัน ยูทูบเบอร์ขี้อายค่ะว่ะ แซ่บบ่ตา
แซ่บ
แซ่บเมิดตา ก็สิขอโตกินก่อนเนาะ ตาปิดคลิปแหน่
คลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แม่น้องนิต้าเด้อ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
<laughs>